สวัสดีครับ วันนี้แอดมินโอปอนะครับกับคอลัมน์รู้ก่อนใครนะครับ วันนี้ก็จะมาพบกับชุดของ วี อี บี ศูนย์ เก้า นะ วี อี บี ศูนย์ เก้า ก็จะเป็น clan สไปร์บราเธอร์ ทาจิคาเซแล้วก็เมกาโคโลนีนะครับ ก็รับ pre-order กันแล้วนะ pre-order แล้วก็เบื้องต้นนะครับ ก็กำหนดส่งคือมีนานะเดือนมีนา แล้วก็มีราคาพิเศษสำหรับผู้ที่ pre-order ก่อนรอบแรกนะครับ ภายในวันที่ สิบหก มกรานี้เท่านั้นนะ ก็จะได้ราคาพิเศษกันไปเลยนะครับ มีการ์ดแบบแยก clan มีแบบกล่องนะ แล้วก็ราคา หนึ่ง กล่อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะครับ หนึ่ง กล่อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาท มีถึง สาม clan เลยทีเดียวนะครับ กล่องโชคดี จำกัดการขายเพียง ยี่สิบ กล่องเท่านั้น ถึงวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมนี้เท่านั้น สวัสดีครับ วันนี้ก็จะเป็นคลิปของ สไปร์บราเธอร์ นะ คลิปของ สไปร์บราเธอร์ ก็เป็น clan Force นะครับ ที่แบบจะปั๊มพลังได้มหาศาลนะ มีคอนเซปต์ในการแบบโยก force ได้นะครับ อ่ะ กับใบแรกนะครับ กับการ วาย วูฟ นะครับ หากหา mismatch ให้เจอนะ แล้วทะลวงแนวรับของศัตรูไปในพริบตาครับ เมื่อตีครับจ่าย soul blast สาม ที่เป็นเกรดสาม โอ้โห soul blast เยอะมาก เกรดสามด้วยนะ จะนำ rear guard ของคุณกี่ใบก็ได้ไว้ใต้กองการ์ดตามลำดับจำใจชอบนะ ในกรณีที่คู่แข่งจะทำการ call ครับ ทำการ call การ์ดจากมือลงช่อง rear guard ในการต่อสู้นี้ ต้อง call พร้อมกันตามจำนวนใบเท่ากับหรือมากกว่าการ์ดที่ถูกเข้ากองได้นะ ไม่งั้นก็ call ไม่ได้นะ ถ้าเกิดเอากลับห้าใบฝั่งต้องต้อง call ห้าใบมากันนะ นะ ก็ในการต่อสู้นี้นะ สู้เดียวนะ มันก็เยอะแล้วนะ เอาแค่สองใบก็ต้องขอสองใบ เอาสามใบก็คือขอสามใบนะ ใช้กับ van กับ rear ได้ แต่ต้อง soul blast สามด้วยเกรดสามนะ เรียกว่าใช้ทีเดียวก็คือ คือหมดเลย <laughs> หมดเลย ไม่มีโอกาสใช้ครั้งที่สองนะ เงื่อนไขก็ยาก ไม่มีพลังอะไรอีกนะ อ่ะ ต่อไปครับกับ d e l a n Sadish นะครับ นะ พวกคนโง่ที่โดนกรรมการจับได้นะ ไม่มีสิทธิ์เล่นโกงหรอกนะ อ้าว ใช่ เออ เมื่อ unit นี้โจมตีครับ จ่ายหนึ่ง counter blast ครับ จะย้าย force marker ไปไว้ที่ circle ของ unit นี้นะ ก็ย้ายได้นะ force นะ มันก็จะมี force ให้เล่นตามใจได้เลยนะ force marker ทั้งหมดของคุณเลยนะ ถ้าเป็น force one นี่ก็จะแบบว่ามาแบบหนาๆเลยนะ ถ้าเป็น force two นี่ก็ย้าย ย้ายหมดเลย ย้ายหมดเลย force two ซ้อนกันมันไม่ได้อะไรนะ อ่ะ อันที่สองครับ เมื่อตีฮิตนะครับ ถ้า Circle Unit นี้มี force อยู่ จะเลือก rear guard ของคู่แข่งนะจะทำการ retire ได้ด้วยนะครับ ต่อไปครับกับ Snapper Devil ครับ การตัดสินใจอย่างรวดเร็ว และแม่นยำจะนำพาไปสู่ความสำเร็จครับ เมื่อตีฮิตจะได้จั่วครับ อยู่ในช่อง van นะ เป็นตัวเกรดหนึ่งเอามา ride ตี hit จั่ว แล้วก็อย่างที่สองครับ เมื่อ boost ครับ จ่าย counter blast หนึ่งครับ ย้าย force marker มาไว้ที่ circle ของ unit ที่ถูก boost นั้นนะครับ ต่อไปครับกับ Dead Heat Blue Spike นะครับ นี่เป็นระดับ วี อาร์ นะ ถ้าฝ่าไม่ได้ก็ต้องทะลวงบุกเข้าไป ถ้ายังไม่ได้ก็ขยี้มันซะนะไม่เอกก็ขยี้มัน มีสองความสามารถนะเป็นมี force นะ เมื่อตีครับ จ่ายหนึ่ง soul ครับ จะย้าย force ทั้งหมดไปไว้ circle นะ เมื่อ unit ของคุณตีนะ ใครก็ได้นะ จะย้าย circle ทั้งหมดไปย้าย force ไปหมดเลยนะครับ แล้วก็อันที่สองครับ เมื่อ unit ของคุณที่บน circle มี force อยู่ตีไม่ hit นะ circle ที่มี force อยู่ตีไม่ฮิตจะได้จั่วแล้วก็ยิง retire rear guard ของคู่แข่งด้วยนะครับ ถ้า force force ไม่ hit ก็ยิงได้ ถ้า force hit ก็โดน damage นะย้าย force ได้นะ ใส่ force one ก็ไปหนาๆเลยนะ ต้องบอกทั้งหมดเลยนะ อ่า Bat and Dagger นะครับ เคยออกมาก่อนแล้วนะ เมื่อตีครับจ่าย counter blast หนึ่งแล้วก็นำเข้า soul ไอ้นำ rear guard ไว้ใต้กองการ์ดนะนำ rear guard หนึ่งใบไว้ใต้กองการ์ด unit นี้จะได้บวก ห้าพัน แล้วก็บวก critical ครับ แล้วเมื่อถูก ride ทับนะครับ call การ์ดนี้ลงช่อง rear guard นะแล้วก็ retire ฝ่ายตรงข้ามในแถวเดียวกันกับที่ถูก call นั้นด้วย Power Back Renown นะครับ การต่อสู้นะต้องทำกันเป็นทีมใช้เพื่อนร่วมทีมให้คุ้มค่านะครับ เมื่อลงจากมือครับ จ่ายหนึ่ง Counter Blast ครับนำการ์ดจากมือเข้าสู่ soul ครับหนึ่งใบนะเข้าสู่ soul ลงจากโอ้นี่ไงใบยัสโซเกตสามมาแล้ว ดูการ์ดใบบนสุดจากกองการ์ดเราตามจำนวนเกรดของ vanguard คุณครับ call ไม่เกินสามใบนะลงช่อง rear guard นะ ไม่เกินสามใบจากในนั้นโอ้นี่จะจ่ายหนึ่ง counter blast แล้วเกิดเป็นเกรด เกรดเราเป็นเกรดสามได้ call สามใบเลยนะ ดูตามจำนวนไม่เกินเกรดนะครับ ต่อไปกับ Detonate Barrel นะครับ field นี้เป็นสนามรบอย่างที่เห็นนั่นแหละ เมื่อตีครับ จ่าย soul ที่เป็นตัวนี้เหมือนกัน ได้จั่วหนึ่งใบในและ unit นี้บวก power หมื่นจนจบการต่อสู้นั้นนะครับ ต้อง soul ที่เป็นตัวเองด้วยเนอะยากเหมือนกันนะ แต่ถ้าได้มันก็ได้ทั้งจั่วได้ทั้งพลังเลยนะ คุ้มอยู่ ต่อไปครับกับเฟมแฟร์บาสโคโยเทนะครับ ผู้ชนะคือผู้ที่ไขว่คว้าโอกาสที่จะชนะอย่างแน่นอนนี้ไปได้ยังไงล่ะ เมื่อตีครับจ่าย soul เก้านะ soul เก้าดูไม่ผิดนะ soul เก้าจนจบการต่อสู้นั้นนะครับ unit นี้จะได้บวก power สามพัน และคู่แข่งห้าม call พิทักษ์ และเมื่อจบการต่อสู้นั้นนำ rear guard ของคุณไปไว้ใต้กองการ์ดตามจำหลับจำใจชอบนะเอ้า ห้าม call พิทักษ์เองเนี่ยนะ จ่าย soul ตั้งเก้าเมื่อจบนำ rear guard ทั้งหมดของคุณ ไปไว้ใต้กองการ์ดคุณตามลำดับมันเก่งยังไงอะ ใครรู้ความเก่งยังไงมาบอกเลยนะ ยังไม่เจอความเก่ง โอเค อ่าต่อไปครับกับ Offensive Panther นะครับ เมื่อ boost นะครับจ่าย soul หนึ่งแล้วก็บวก power สองพัน แล้วก็จบการต่อสู้นั้นนำ unit นี้ใต้กองและได้จั่วในคืนนะ แล้วก็เมื่อถูก ride ทับนะครับ call การ์ดนี้ลงช่อง rear guard ได้นะ การเปิดเกมบุกนะให้เป็นหน้าที่ของฉันเองนะบุกเข้าไปเต็มกำลังเลยนะแอดมินว่าใบใบนี้ดีกว่าไปที่ตีจั่วนะเพราะว่าเริ่มเริ่มก่อนมันไม่ได้ตีอยู่แล้วนะเอามา ride แล้วก็ได้สนามเล่นดีกว่านะ Big Call Test นะครับ ไม่มีกฎว่าห้ามเพิ่มแขนขึ้นมาสินะ เพิ่มแขนเนาะเมื่อลงสนามครับนำการ์ดเกรดสองหรือสูงกว่าจาก drop zone ไปไว้ใต้กองการ์ดนะครับ จะได้บวก power อีก หมื่น นะลงสนามเนี่ยต้องเกรดสองหรือสูงกว่านะครับ อันนี้ Sweetie Guard นะครับ เป็นพิทักษ์นะที่ลงมา ride van ได้จั่วนะครับ การที่จะพยายามไล่จับเธอนั้นแปลว่าโอกาสในการบุกได้หายไปหมดแล้ว Breaking แกนโมบิลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์เลวร้ายขนาดไหนก็จะวิ่งไปต่อด้วยแรงกายอันไร้ขีดจำกัด เมื่อ vanguard ตีครับ อันนี้อยู่ในช่อง rear guard เนอะเมื่อ vanguard ตีจ่าย soul blast ที่เป็น Breaking แกนโมบิลแล้วก็จ่ายหนึ่ง counter blast เนอะจะ stand unit นี้ได้นะครับ ก็ก็ต้องเล่นกับชื่อเดียวกันเนอะเล่นกับชื่อเดียวกันก็ stand unit นี้ก็เหมือนกัน ต่อไปครับกับ Unleash Center นะครับ เป็นเกรดสองนะ shield หมื่นนะเกรดสอง shield หมื่นไม่มี skill นะครับ มองเห็นแล้วล่ะภาพของข้าที่ทำ big play ได้นั้นน่ะ Provoke Needle นะครับ บอลอยู่นี่แล้วรีบเข้ามาเอาไปซะสินะเป็นเกรดสองนะครับ ถ้าอยู่บนช่อง rear guard ที่มี force อยู่จะได้บวก power อีก หมื่น นะอ่าถ้ามี force นะได้บวกหมื่นไปเลย Knockout Strong นะครับ เป็นเกรดหนึ่งนะไม่มีอ่ะไม่มีไม่มี shield นะ boost ได้ Evolution White Out นะครับ นี่คือ Full Power Jumping Miracle Catch ไงล่ะ ถ้าอยู่บนช่องที่มี force นะ ก็จะได้บวก power อีกหมื่นหนึ่งเหมือนกันนะครับ เป็น rear guard นะอืม แล้วก็แจ็คไนท์จานิสนะครับ ดูเหมือนจะคมกับคนจริงๆนะมันต่างกันนะมือเหมือนจะคมกับคมจริงๆ มันต่างกัน เมื่อจบการต่อสู้ที่ boost ให้ rear guard ครับ ถ้า circle นั้นมี force อยู่นะ จะจ่ายหนึ่ง counter blast จะนำ rear guard ไปนั้นเข้าสู่ soul และเพื่อจะได้จั่วเด้อกรณีนี่บอกบอกไว้ถ้าเกิดในกรณีที่ที่ เพราะว่าการนำเข้าสู่ soul เนี่ยไม่ใช่ cost นะ ถ้าเกิดมันมันจบที่ boost ไปแล้วอ่ะ มันไม่มีมันไม่มีมันโดน retire ไปอ่ะก็สามารถที่จะจ่ายหนึ่ง counter blast ได้จั่วได้เหมือนกันนะ เวลามันหนีไปอ่ะนำ rear guard ไปนั้น โอเคอ่านี้เป็น Mega Trainer ครับ ตัวเริ่มนะ ตัวเริ่ม นี่ critical แบบที่แบบใหม่นะ นี่ critical แบบใหม่นะ ไม่ draw trigger นะครับ แล้วก็ heal trigger นะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็น เอส พี นะ เอส พี มี สอง แบบเนะก็สุ่มหลังกล่องนะครับ มีอยู่โอเค แล้วก็อันนี้ก็ Boost by Dead Heat นะครับ โอเค ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะกับช่อง vgcardshop.com ด้วยนะ ก็สามารถสั่งซื้อสินค้าได้เลยนะ ไม่ได้ลงเซเว่นนะ นี่ไม่มีลงเซเว่นสี่กล่องก็จะได้สาม deck เลยนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะ รีบไปสั่งกันได้เลยนะครับ